ปัจจุบัน หินก้อนนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือหินอีจุ๋ม แต่หินเครื่องบินมนตรา ที่ตั้งตามชื่อของท่านพ่อเมืองคือท่านนายอำเภอ มนตรากอซอ คือหินก้อนที่อยู่ด้านหลัง นี่พี่น้องแนมเห็น เหมือนกับเครื่องบิน บางคนบอกว่าคือปลาวาฬ แต่ว่าเฮามองเบิ่งว่า ถ้าเฮามองหินสองก้อนนี้ใส่กัน เหมือนเครื่องบินกำลังบินตามกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
อ่าระหว่าง
subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย กิ้ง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 
เฮามาฮอด ลานหินเครื่องบินมนตรา เป็นหยังคือว่าลานหินเครื่องบินมนตรา นี่คือที่มาและก็ตำนาน ที่ผมเองบ่าวเซียงต้อด อาทิยุตชัยป่องไพ่ ได้ มาพบ ได้มาเห็น สถานที่ท่องเที่ยว ที่มีชื่อว่าภูด่านทอง โดย สิ่งที่ผมเห็นและก็สะดุดตา ในครั้งแรก ก็คือก้อนหินก้อนนี้ นะ ก้อนหิน ก้อนที่อยู่ข้างหน้า ก้อนนี้ มี คุณชยุตา สถาวร หรือว่า คุณเอ๋ เพิ่นได้มาเก็บเห็ดกับ คุณจุ๋ม แล้วก็คุณนิดจันทาทองเมื่อเพิ่นมาเก็บเห็ดเก็บผักอีหลอกนะตามฤดูกาล แล้ว มื้อนั้นเกิดฝนตกนะ เกิดฝนตกแล้วเพิ่นพากันมาพักเซาอยู่ตรงนี้ พักเซาแล้วก็พากันถ่ายภาพนะถ่ายภาพ เซลฟี่นะฮะอยู่อยู่มุมนี้ ซึ่ง เพิ่นถ่ายภาพแล้วเพิ่นก็โพสต์ลงไป ใน เฟซบุ๊ก ของคุณชยุตาเพิ่นคุยกัน เออ อยู่ในเฟซ พอดีผมไปเบิ่งนะฮะไปเห็นที่เพิ่นโพสต์ นะฮะ ผมเห็นก้อนหินก้อนนี้แล้วผมสะดุดนะสะดุดในตาว่ามาก้อนหินก้อนนี้มีคุณลักษณะพิเศษ เบิ่งแล้วสนใจอยากรู้เลยว่า หินก้อนนี้นั่นอยู่ไส ผมก็เลย ไอ้แชทเข้ามาถาม น้องเอ๋นะหรือว่าคุณชยุตา สถาวร แชทมาถามว่าก้อนหิน ที่ถ่ายอยู่ภาพนี้นะ อยู่ไส นะน้องเอ๋บอกว่า อยู่ภูด่านทองอ้ายว่าซั่น ผมก็เลย สอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าภูด่านทองนี่อยู่ไส ขึ้นง่ายบ่ขึ้นได้บ่ขึ้นยากบ่ อ่าน้องเอ๋ก็เลยบอกว่าขึ้นยากแต่ว่าก็ขึ้นได้ผมก็เลยประสานหา ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หนูสอนเพิ่มศรี ว่าให้พาขึ้นมาภูด่านทองแหน่ เพื่อที่จะมาตามหาหินก้อนนี้ นี่นะฮะหินก้อนที่ผมจะพาย่างไปเบิ่ง มาปาหวานมา คือหินก้อนที่ ผมเห็น ไอ้จุ๋ม นะถ่ายภาพ เพิ่นมาหลบฝนอยู่ตรงนี้ครับ ช่วงฝนตกแล้วก็หอบผักอีหลอก ตามภาพที่พี่น้องเห็น ยืนอยู่จุดนี้ ผมเห็นภาพนี้ครับผมก็เลยได้ตามหาหินก้อนนี้ แต่ตามหาขึ้นมาผู้ใหญ่บ้านพาขึ้นมาที่มาร่วมกับผู้ใหญ่บาย กับผู้ใหญ่ของแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน มีผมขึ้นมามือแรกที่มาตามหาเนี่ยสี่คน
ครับ
มาหาหินก้อนนี้
สี่
ผู้ใหญ่บ้านพายางจนหอบผู้
ย่าง
หายางจนหอบผู้หาหินก้อนนี้บ่เห็น
บ่เห็น
แต่ว่าไปเห็นสถานที่ต่างๆที่ เฮาเฮาได้เห็นบ่ว่าสิเป็นหินปลาดาว
ครับ
แล้วก็ผาไอ้หินถุงเงินถุงทอง ผากำแพงเมือง ผาหำแหลว
ครับ
หินปอหมาน ผาชมตะวันผาตอดผาบอวอน
บ่ว่า
มาผาเขมราช
ครับ
จังได้วนกลับมาไอ้หินทองคำอ่ามาเบิ่งหินทองคำแล้วก็ย่างลัดมานี่ ย่างลัดมานี่มาพ้ออยู่นี่จุดสุดท้ายก่อนสิลงพอดี ในในมื้อนั้น นะนี่คือที่มาของภูด่านทอง
ผู้ดันทอง
หินก้อนนี้เนี่ยผมใส่ชื่อว่า หินอีจุ๋ม
หินอีตุ่ม
หินอีจุ๋ม อ่าเพราะว่าอีจุ๋มเป็นคนถือพระอีหลอกอีนี่แล้วผมตามหาภาพนี้ แล้วเป็นหยังคือชื่อ ลานเครื่องบินมนตรา ที่มาตรงนี้นี่มาจากไส นะคือเมื่อเฮาได้ มาพบพ้อ แล้วก็ได้สำรวจสอบถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้สอบถามเจ้าหน้าที่ป่าชุมชน ว่าภูด่านทองเฮานี่สามารถที่จะพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้บ่ นะเจ้าหน้าที่ป่าชุมชน นะเพิ่น บอกเลยนะว่าสามารถพัฒนาได้ สำหรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็สามารถพัฒนาได้เพราะว่าทางไอ้เจ้าหน้าที่ป่าชุมชนอุบลราชธานีเฮานี่คือเพิ่นก็ส่งเสริมในด้านนี้อยู่แล้ว ผมกลับไปหาไอ้พี่มันนะสอบถามพี่มันซึ่งเป็นอ้ายชายอยู่เจ้าหน้าที่ป่าชุมชนอุบลราชธานีแล้วก็ไปสอบถามพี่นรินทร์เป็นอ้ายชายฮักอีกผู้หนึ่งเป็นป่าใหม่อบสามอยู่โพไซเฮานะไปสอบถามเพิ่นว่าภูด่านทองเฮานี่อยู่ในเขตใดนะสามารถที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่สิพาชุมชนพัฒนานี่ได้บ่เพิ่นบอกว่าถ้าหากว่าเฮาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยที่เฮาซอยกันรักษาไฟป่ารักษาไอ้ธรรมชาติไว้โดยที่บ่มาก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างหยังต่างๆให้กีดขวางหรือว่ามาทำลายป่านี่เฮาสามารถที่จะพัฒนาได้แล้วก็อ้ายชายเพิ่นได้มาปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้ในตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาผมมาร่วมกับพี่น้องชาวบ้านหนองพะแวนซอยกันพัฒนานะซอยกันพัฒนาไอ้ทางขึ้นเพราะว่าทางขึ้นบ่มีที่แรกหกแห้งดึงหัวเพกขึ้นมาเทิงภูมันขึ้นมายากก็เลยพากันมาเฮ็ดทางกันไฟนะเป็นทางกันไฟโดยได้รับการสนับสนุนไอ้งบประมาณเบื้องต้นจากทางไอ้ไอ้คณะกรรมการป่าชุมชนเจ้าหน้าที่ป่าชุมชนของอุบลราชธานีเพิ่นให้มาเฮ็ดเป็นแนวกันไฟชุมชนเฮาก็เลยเอาทุนตรงนั้นนี่มาเป็นทุนเริ่มต้นซื้อแนวอยู่แนวกินมาสู่กันกินนะเป็นทุนบ่หลายนะครับเพราะว่าเพิ่นให้มาเฮ็ดไอ้ทางกันไฟเฮาก็เลยเฮ็ดทางกันไฟนี่ขึ้นมาทั้งภูเลยนะเป็นทางกันไฟแล้วก็เพื่อให้เฮาย่างขึ้นมาทั้งภูได้แล้วก็ไปขอทางท่านนายอำเภอนะผมไปนำเรื่องนี้นี่ไปเสนอกับทางท่านพ่อเมืองในขณะนั้นนี่คือท่านนายอำเภอมนตรากอซ้ออ่าท่านไอ้มนตรากอซ้อนะเพิ่นได้ขึ้นมาเป็นประธานคือพ่อเมืองท่านนายอำเภอเฮาเพิ่นขึ้นมาเปิดแล้วก็มุมนี้ผมมาเว้าให้เพิ่นฟังว่าผมตามหาหินก้อนนี้จังได้เป็นประตูด่านทองหินก้อนนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือหินอีจุ๋มแต่หินเครื่องบินมนตราที่ตั้งตามชื่อของท่านพ่อเมืองคือท่านนายอำเภอมนตรากอซ้อคือหินก้อนที่อยู่ด้านหลังนี่พี่น้องแนมเห็นเหมือนกับเครื่องบินบางคนบอกว่าคือปลาวาฬแต่ว่าเฮามองเบิ่งว่าถ้าเฮามองหินสองก้อนนี่ใส่กันเหมือนเครื่องบินกำลังบินตามกัน หินอีจุ๋มนะระหว่าง กับหินเครื่องบิน มนตราที่อยู่ด้านหลัง นี่คือที่มาของภูด่านทองบ้านหนองผักแวนที่ผมได้ตามหา หินก้อนนี้นี่มีคุณลักษณะพิเศษ คือขยับได้เห็นบ่บ่าวอัน นี่หินอีจุ๋ม นี่ขยับได้ได้ครับเดืองได้ อ่านี่คือที่มาของ ลานเครื่องบินมนตราและก็ที่มาของภูด่านทองคือเกิดจากผมตามหาหินก้อนนี้นะหินที่มีชื่อว่าหินอีจุ๋มนี่ นะผมใส่ชื่อไว้แล้วก็หินด้านหลังนี่คือหินเครื่องบินมนตรา นะฮะในตรงนี้โดยท่านมนตรากอซ้อเป็นผู้มาเปิด ไอ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะฮะนี่คือที่มาของภูด่านทอง กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามครับกด ซับสไครบ์ กดถูกใจให้กับช่องบ่าวเซียงต้อด ชาแนล ไว้นำ นะซอยแชร์ กดถูกใจ แชร์สิ่งดีๆในตรงนี้ผมนำเสนอไว้เป็นประวัติเบื้องต้นในการ ไอ้ที่เฮาได้ มาสำรวจและก็มาพัฒนาภูด่านทองบ้านหนองผักแวน
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย กิ้ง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 
นะผมพ้อภาพตรงนี้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะแล้วก็ได้ขึ้นมาไอ้สำรวจเบื้องต้น นะในช่วงเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็เฮามาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างเป็นทางการนี่คือ ช่วงเดือนตุลาคมนะโดยท่านมนตรากอซ้อ นะฝากพี่ฝากน้องไว้นำในตรงนี้สำหรับภูด่านทองครับ